ดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการถอดประกอบไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนบางทีใช้ไประยะหนึ่งมันอาจจะติดติดดับดับๆนะครับ เราก็ลองมาถอดซ่อมบำรุงนะครับ ว่าจะซ่อมได้ไหมครับ ไมโครโฟนเราต้องบางรุ่นนะครับ บางรุ่นมันจะไม่มีน็อตน็อตยึดนะครับ เราต้องรู้วิธีถอดนะครับ ถ้าเราถอดไม่เป็นก็อาจจะเสียหายได้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีน็อตนะครับ วิธีถอดนะครับเราก็เอาฐานออกก่อนอันดับแรกก็หมุนตัวนี้นะครับรุ่นนี้ หมุนหมุนท้ายไมค์ก็จะเห็นฐานนะแล้วก็ดึงออก เพื่อไม่ให้มันลัดวงจรเวลาถอดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดท้ายตรงนี้นะครับเพื่อเชื่อมฐานให้ถึงกัน เสร็จแล้วเราก็มาเปิดตรงหัวมันเปิดตรงหัวมันแล้วก็ตัวนี้มันนะครับ มันก็จะมีตัวตัวตัวเขี้ยวนะครับ แล้วก็บิดบิดแล้วก็ดึงออกนี่ครับ จริงๆตัวนี้มันมันไม่หลุดง่ายนะครับ อันนี้ผมถอดไปรอบนึงแล้ว จริงๆเราต้องมาเปิดตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับเราเราจะเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีตัวตัวนี้เสียบอยู่นะครับ เสียบอยู่ เราเราต้องเอานี้ไอ้ถอดมันออกก่อน แล้วค่อยค่อยดึงเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วพอเหลือตรงนี้ เราก็จะเห็นแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผงอิเล็กทรอนิกส์ถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็มีวิธีถอดก็คือใช้ใช้คีมนะครับ ตัวนี้คีม จับตัวนี้ จับนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ จับตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วดึง มันก็จะออกมาครับ ถ้าไม่เคยถอดมันก็อาจจะยากนิดนึง อันนี้ผมถอดหลายรอบแล้วก็จะเริ่มคล่องเริ่มลื่นนะครับนี่ก็เป็นเคสมันเฉยเคสนี่เป็นเคสมัน อันนี้ก็ลำโพงองค์องค์ประกอบหลักๆมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถอดมาทำความสะอาดได้ในเคสนี่ครับ แผงตัวนี้ องค์ประกอบมันหลักๆก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ฐานนะครับ อันนี้ฐานนะครับนี่ฐาน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมฐานให้ถึงกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ก็ผลักตรงนี้นะครับ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ก็จะ มันก็จะอยู่ตรงตรงนี้ครับ ตรงนี้ เพื่อเพื่อตรงนี้มันก็จะมาสวม เข้ามาสวมเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อผลักสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงครับลำโพงก็จะมาเสียบตรงนี้ นะครับองค์ประกอบมันก็จะอยู่ประมาณนี้ หลักๆตัวนี้ก็พลังงานตัวนี้ก็เชื่อมฐาน สวิตช์ปิดเปิดไมค์อันนี้ก็ต่อไปไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ถอดออกแล้ว แล้วก็ทำได้เท่าที่ได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเล็กอย่างพวกนี้เราซ่อมไม่ได้แล้วก็ มาส่วนมากก็จะมีตัวนี้สกปรกตัว ตัวขั้วถ่านนะครับขั้วถ่าน แล้วก็ใช้วิธีนะครับกระดาษทรายนะครับมาขัด ตรงสปริงหน้าสัมผัสแล้วก็ขัดนะครับ ขัด เพื่อให้สนิมมันออกมันจะเป็นสนิมนะครับ อันนี้ เราซ่อมบำรุงเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนแผงวงจรถ้ามันไม่สกปรกแล้วก็แค่ผ้าเช็ดๆนะครับ ผ้าเช็ดๆแต่ถ้ามันดู สกปรกผมผมก็ใช้วิธีน้ำยาล้างเล็บนะครับ เท่าที่เราหาได้แล้วก็ แปรงสีฟันนะครับแล้วก็ อาจจะเทหรือจุ่มยังไงก็เรามา ขัดขัดตรงนี้ขัดขัดขัด แล้วก็ผ้า ผ้าซับให้แห้งนะครับ ผ้าซับให้แห้ง เพราะน้ำยาล้างเล็บมันก็เป็นทินเนอร์นะครับทีนี้มันก็จะ ล้างแผ่นปริ้นพวกคราบสกปรกพวกนี้ออก ตรงนี้เราก็ขัดกระดาษทรายนะครับ เพราะเป็นขั้วถ่านตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นขั้วถ่าน นะครับเป็นขั้วถ่าน ขั้วถ่านบางทีเรา เราไปทำความสะอาดตรงในนี้มันมันแคบนะครับแต่ถ้าเรามาอย่างนี้มันทำง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อม ตัวเชื่อมก้นถ่านให้ถึงกันก็ดูว่าขั้วมัน มีสนิมไหมครับ ตัวนี้เราก็ อาจจะตัวสวิตช์พอได้ คาปาพอได้แต่พวกนี้คงซ่อมไม่ได้เพราะมันเล็กมากนะครับเราก็ทำความสะอาดขั้วนะครับส่วนมาก ก็จะใช้ได้ แต่ถ้ามันเสียจริงแล้วก็ ดูดูตรงนี้ครับ เวลาเราไปซื้อมาแทนมันก็จะมีค่า ค่าเนี่ยตรงนี้ เวลาเราไปซื้อมาแล้วก็บอกค่าเขามันก็จะได้ตรง ค่าได้ตรงตามนี้นี่ครับค่า แต่ถ้าเรา ซ่อมบำรุงก็ประมาณนี้อันนี้ถอดประกอบนะครับการถอดประกอบแล้วก็ นี่ครับอันนี้ก็ใส่ อันนี้ด้านด้านใหม่ครับอันนี้เราก็เสียบด้านนี้อยู่ข้างหน้า เพราะมันก็จะมาเสียบกับตัวนี้นะครับ มันก็จะมีร่องมันอยู่ครับร่องตรงนี้แล้วก็เสียบ ครับเข้าร่อง พอเข้าแล้วมันก็มีบ่าชนบ่าชน แล้วก็เสียบนี่เลยครับเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันจะเสียบยาก อันนี้มันก็จะมีด้านของมันอยู่ นี่ครับเสียบเสร็จ อันนี้ก็ดันดันให้ชนครับ ชนก็จะมีบ่า ตัวนี้เราก็ สังเกตเดือยนะครับเนี่ยเดือยเดือยนี้มันก็จะมาเข้านี่ นี่ครับ เดือยนี้มันก็จะมีเข้านะครับนะครับ แล้วก็หมุนหมุนล็อกเนี่ยมันก็ล็อกตัวนี้ก็ไล่ให้ตึง สายก็ไล่ให้ตึง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เคสนะครับ ใส่เคสเราต้องด้านสวิตช์แล้วก็หันอันนี้ขึ้นขึ้นมาทางนี้นะครับ ขึ้นมาสวิตช์แล้วก็ดูดูข้างนี้เราก็ดูตรงนี้ ให้มันตรงกันนะตรงกันแล้วก็เสียบ เสียบให้บางทีมันอาจจะไม่ตรงนี้ก็ถอยใหม่ อาจจะไม่ตรงก็ถอยใหม่ถ้าเสียบเข้าร่องมันจะตรงครับ สังเกตดูตรงตรงนี้มันมันจะมีบ่า ตรงนี้มันจะมีร่องของมันสองข้างร่อง ร่องร่องเพื่อเสียบเสียบตัวนี้เข้าไปตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ดูร่องเราดูตรงนี้ก็ก็ได้ตรงตรงนี้ กดนี้ครับ สวิตช์สวิตช์ต้องหันมาด้านนี้ เสียบเสียบตรงนี้เนี่ยตรงแล้วครับถ้าตรงแล้วก็ดันเข้าไป เข้าแล้วครับ ตัวนี้แล้ว ในส่วนนี้เราก็หมุน ส่วนนี้เสร็จแล้ว ในส่วนนี้เราก็ใส่ตัว ตัวไอเชื่อมฐาน ฝั่งนี้ ถ้าบางอันมันก็จะติดแน่นนะครับตัวนี้มันจะหลุดง่าย เราก็ใส่ฐาน ใส่ให้ถูกขั้วนะครับอันนี้ อันนี้อย่างนี้ผิดนะครับสปริงมาเจอกันอันนี้ไม่ใช่ต้องถอดออกมา สปริงต้องอยู่คนละข้าง นะครับ สปริงต้องอยู่คนละข้าง
Yellow.
เราใส่ที่ปิดฐานเสร็จแล้วก็มาใส่ฐานนะครับ สังเกตดูสปริงมันจะอยู่คนละข้างสปริงครับ แล้วก็ใส่ฐาน อ๋อลืมลืมใส่สวิตช์ก่อน อันนี้สวิตช์นะครับแล้วก็ผลักมาผลักมาให้สุดก่อนแล้วก็ ด้านด้านไฟขึ้นข้างบน แค่กดลงไปนะครับมันก็จะได้แล้ว แล้วก็มาใส่อันนี้ปิดไปก่อนอันนี้เรามาใส่ฐาน ใส่ถ่านก็ปิดฝานะครับก็ เข้าระบบปกติ ก็จะเห็นไฟครับ ครับก็ลองไปเทสดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ เราแค่ขัดหน้าสัมผัสก็ทำความสะอาดแผ่นปริ้นนะครับตัวนี้ ก็ซ่อมบำรุงเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นแนวทางในการ ซ่อมบำรุงไมค์นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ